ครับสำหรับชุดนี้ถ้าอุดหนุนเราเป็นชุดเต็มเลยโต๊ะเลื่อยแล้วก็มีตัวต่อทั้งหน้าและหลังตัวนี้นะครับราคาจะเป็น หมื่น กับสองร้อยห้าสิบ รวมส่งด้วยนะครับมาหน้าร้านเนี่ยก็จะลดให้อีกเหลือ เก้าพัน ปลายๆแล้ววันนี้มีโปรพิเศษนะครับแถมตลับเมตรห้าเมตรให้อีกหนึ่งอันนะครับแถมไขควงตูดเหล็กนะครับตอกได้อะไรได้เป็นหัวหัวแฉกครับหัวใหญ่อย่างนี้ไปอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับเซตวันนี้นะครับมีโปรสวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีใหม่นี้นะครับขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีการงานหรือว่าอาชีพที่พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมมาแล้วนะครับสำหรับโต๊ะสแตนเล่ที่ผมเคย ทำในของบอสไปแล้วแต่วันนี้สแตนเล่เนี่ยจะทำตัวต่อยื่นออกมาให้สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งวันนี้ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนด้วยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมต่อฟังก์ชันอะไรยังไงกันเผื่อท่านที่อยากได้ความสมบูรณ์แบบนะครับเข้าไปดูเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับเนี่ยแหละครับก็มีลูกค้ามาอุดหนุนหน้าร้านเนี่ยครับทีมงานเราก็ประกอบให้ลูกค้าเลยนะครับอย่างเงี้ยฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มีราคาลดให้ด้วยนะครับสำหรับมาหน้าร้านนะครับเนี่ยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่มาอุดหนุนหน้าร้านเรานะครับเราก็จะบริการให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ก็เป็นสแตนเล่บ้างคิวของโต๊ะสแตนเล่ที่เราทำออกมานะครับเดิมทีเนี่ยเราทำบอสนะครับสองห้าสี่ จี ที เอส สองห้าสี่ ก็ทำออกไปก็มีจำหน่ายไปเรื่อยๆแต่หลายท่านที่มีโต๊ะสแตนเล่ อยู่แล้วนะครับตัวนี้ในท้องตลาดมีเยอะอยู่แล้ว วันนี้เราทำไงให้มันสมบูรณ์แบบมาดูกันเลยครับ สำหรับรุ่นนี้ที่ผมทำจะเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เอส เอส ที หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง Table Saw ของตัว Stanley Stanley ที่ให้มาเริ่มต้นนะครับอันนี้ผมทำชุดต่อออกมานะครับจริงๆอะครับเดี๋ยววางนิดนึงครับจริงๆของเขาเนี่ยจะมีแค่ตัวแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นตัวแบบนี้มันทำงานยากนะครับมันจะตัวเล็กนะครับ ก็เขาก็จะมีตัวรั้วซอยยื่นออกมานะครับอย่างนี้อ่าตรงนี้มันจะมีช่องว่าง สิ่งที่ผมจะใส่เข้าไปตัวแรกเลยนะครับก็คือสามารถใส่เราเตอร์หรือว่า trimmer ลงไปในช่องตรงนี้เลยนะครับ ครับก็ตรงช่องตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ขยับเข้ามานะครับ ปึ๊กอ่าทีนี้แหละเราก็ล็อก ทีนี้เราก็สามารถใช้รั้วซอยของเขาได้นะครับตัวนี้มีรั้วของเราเตอร์หรือว่า trimmer ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วแต่ท่านเลยใช้แบรนด์อะไรได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนให้ดูเต็มก่อนก็ได้นะครับเผื่อท่านที่ตัดไม้นะครับมันเป็นช่องว่างหรือว่ารูโบเนี่ยบางทีท่านอาจจะรู้สึก แหมอยากให้มันเต็มเนี่ยแหละครับก็เต็มเลยนี่เป็นเลื่อยก็ได้ครับซอยไม้แบบนี้นะครับ อ่าทีนี้รู้ว่าเราขยับมาได้เลยนะครับ จะใช้ตรงนี้ก็ได้เลยครับเนี่ยฮะ ข้อดีคือมันเต็มแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือฟังก์ชันรั้วก็ได้เต็มหนึ่ง สองก็คือจะเป็นเราเตอร์เดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนนะครับถ้าท่านจะใช้รั้วของเขาก็ได้หรือว่าจะใช้รั้วที่เราทำไปให้สมมุติกรณีที่ทำรั้วซอยคาวไว้เราตั้งรั้วเราไม่อยากตั้งรั้วใหม่ใช่ไหมครับขนาดอย่างนี้แต่เราอยากจะทำตีเราเตอร์ลบมุมนะครับแล้วก็ใส่รั้วที่เราให้ไปตรงนี้ฮะอันนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเราเตอร์หรือว่า trimmer นะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับเริ่มต้นเลย ถ้าท่านมีโต๊ะอยู่แล้วตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย รวมส่งนะครับเซตนี้นะครับ รวม plate รวมอะไรไปให้เรียบร้อยก็จะมีตัวล็อกรั้วรั้วนี้ก็ขยับได้ผมตีร่องไว้นะครับเนี่ยเข้าออกดอกอยู่ตรงนี้นะครับชุดนี้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราเตอร์ trimmer ตัวนี้จบตรงนี้แล้วเลื่อยนะครับเขาก็มีฟังก์ชันของเขาแต่ถ้าท่านอยากจะให้สมบูรณ์เข้าไปอีกก็คือถ้าซอยไม้ยาวๆมันจะตกกระดกลงมาครับตรงนี้เราก็ทำเป็นตัวตันๆไปให้อย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวรับไม้นะครับสอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วางลงไปนั่งอย่างนี้ได้เลยนะฮะมันก็จะดันไม้มาตรงนี้ก็รับไม้เนี่ยฮะชุดเต็ม มีเราเตอร์ trimmer มีรั้วแล้วก็ตรงนี้รับไม้หรือท่านจะเลือกตรงนี้นะครับเป็นช่องเป็นเราเตอร์ trimmer แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นตัวตันได้ทั้งนั้นนะครับราคาตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ครับหรือว่าถ้าท่านอยากจะมีแต่เฉพาะชุดหน้าเนี่ยรับไม้ด้วย แล้วก็ติดเราเตอร์ trimmer ด้วยแต่ตรงนี้ ไม่เอานะครับราคามันจะต่างกันนิดเดียวผมอยากจะให้เอาไปดีกว่าแต่ถ้าไม่เอาก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือตัวนี้จะโบไปนะครับ ครับแล้วก็คลายล็อกตัวนี้ก็เหมือน original ของเขานะครับถ้าจะใช้ก็ขยายปีกแต่ว่าด้านหน้าตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว ครับมีเราเตอร์หรือว่า trimmer ใส่เข้าไปเนี่ยนี่ฮะ ครับราคาตัวนี้ก็จะเป็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ชุดนี้นะครับพร้อมรวมส่งตัวนี้ก็จะให้ตัวล็อกไปเลยนะครับเป็นรั้วที่ปรับได้นะครับเนี่ยฮะ เข้าออกได้นะครับผมจะคลายล็อกเนี่ยฮะเข้าออกขยับซ้ายขวาได้ เดินหน้าเดินหลังได้อย่างเงี้ยนะครับก็จะให้ไปชุดนี้เลย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือว่า หรือว่าถ้าท่านต้องการตรงนี้ ตรงนี้มีแล้วตรงนี้ตันอย่างที่ผมบอกนะครับราคาก็ขยับขึ้นมาอีกนิดเดียวแต่ตัวด้านข้างจะเป็นแผ่นตันไปนะครับ ครับก็จะใส่แผ่นตันไปให้อย่างเงี้ยนะครับก็จะเพิ่มมาอีกนิดเดียวนะครับเนี่ยฮะ ชุดนี้เหมือนกัน สามพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยฮะ ครับสำหรับชุดนี้ถ้าอุดหนุนเราเป็นชุดเต็มเลยโต๊ะเลื่อยแล้วก็มี ตัวต่อทั้งหน้าและหลังตัวนี้นะครับราคาจะเป็น หนึ่งหมื่นกับสองร้อยห้าสิบ รวมส่งด้วยนะครับมาหน้าร้านเนี่ยก็จะลดให้อีกเหลือ เก้าพัน ปลายๆแล้ววันนี้มีโปรพิเศษนะครับแถมตลับเมตรห้าเมตรให้อีกหนึ่งอันนะครับแถมไขควงตูดเหล็กนะครับตอกได้อะไรได้เป็นหัวหัวแฉกครับหัวใหญ่อย่างนี้ไปอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับเซตวันนี้นะครับมีโปรแต่ถ้าของหมดก็น่าจะ เอาหมดกันนะครับแต่ว่าน่าจะได้อีกสักประมาณสามสิบชุดโดยประมาณนะครับ ตัวชุดนี้นะครับจะเป็นโปรในชุดนี้ไปถ้าชุดเต็มนะครับ ครับแต่ถ้าอยากจะให้สมบูรณ์แบบไปกว่านั้นนะครับตรงนี้ผมทำเป็นร่องมาให้แล้วนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้มีร่องมาให้แล้ว ก็ใส่ตัวถาดตัดเพราะว่าตัวถาดตัดของเขาเนี่ยฮะมันจะดูร่องเล็กๆบางขั้นรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงแล้วมันจะก๊อกแก๊กเนี่ยให้ตัวได้อย่างเงี้ยนะฮะ ท่านใส่ตัวนี้เลยครับ cross cut ที่ผมให้ตัวประคองรางมาตรงนี้สอง สองชุดเลยวิ่งเข้าไปตรงนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแต่ ตรงนี้ครับมันจะผมตีร่องไว้ให้เลยก็จะวิ่งผ่านไปได้นะครับราคารวมทั้งหมดตรงนี้นะครับ จาก หนึ่งพันสามร้อย รวมทั้งหมดราคาเต็มจะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ผมจะลดไปอีกนะครับ ลดไปอีกสองร้อยห้าสิบก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับสามร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย รวมนี้แล้วก็ยังแถมชุดนี่ฮะตลับเมตรห้าเมตรไปแล้วก็หัวไขควงที่เป็นตัว ตูดเหล็กอย่างเงี้ยท้ายเหล็กอย่างเงี้ย ให้อีกหนึ่งหนึ่งอันด้วยนะครับก็จะเป็นในโปรชุดนี้ไปเลยนะครับทั้งลดทั้งแถมนะครับ ครับอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วแต่ท่านเลือกเลยราคาเดียวกันหมายถึงถ้าด้านข้างถ้าท่านจะเอาแบบตันนะครับแต่ว่าด้านหน้านี่จะเป็นเราเตอร์ trimmer ก็ได้หรือจะเป็นตรงนี้ จะเป็นเราเตอร์ trimmer แต่ด้านหน้าจะเป็นรุ่นตันนะครับก็ได้แต่ว่าราคาเดียวกันนะครับสลับแล้วแต่ท่านเลือกนะครับผมก็มีสองรุ่นให้เลือกเหมือนกันนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบก็อุดหนุนเราได้นะครับที่ Thai Carpenter นะครับมีแล้วนะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม